ทำไมตลาดอาหารสุขภาพมันถึงต้องแพง
ด้วยวัตถุดิบกรรมวิธีการผลิตต่างๆ ของทอดทอดยังไม่พอนะคุณสองต้องเอาไปสลัดน้ำมันอีกทอดน้ำมันพืชก็ไม่ได้ต้องทอดน้ำมันรำข้าวมันก็เลยทำให้ต้นทุนแพงฝนคิดว่าการที่เราซื้ออาหารทานดีกว่าเราเอาเงินไปจ่ายคุณหมอเราเลือกทานได้แต่เวลาเราไปหาหมอเราเลือกไม่ได้เราป่วยเราก็ไปหาหมอเราต่อรองไม่ได้นะแพงก็ต้องหาเงินมาจ่ายคุณหมอแต่เราเลือกทานอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายเราได้
อืม อืม มันเป็นเรื่องจริงไหมที่อาหารสุขภาพเนี่ยมันสุขภาพจริงๆอุ้ย
ไม่จริง ถ้าเรากินอาหารสุขภาพนะคะแต่ถ้าเรากินเยอะมันก็อ้วนสมมุติว่าวันนี้ฝนออกกำลังกายฝนเผาผลาญไป350แคลแต่ฝนกินอาหารสุขภาพกิน400แคล
อืม อืม
ฝนก็อ้วนอยู่ดี
นี่จากปากเจ้าของร้านอาหารสุขภาพเลยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแต่อาหารคลีนมันคือทางเลือกวันนี้เรากินน้ำตาลเรามากินหญ้าหวานดีไหมเรากินน้ำตาลทรายแดงเรามากินหล่อฮั่งกล้วยดีไหมเรากินน้ำอัดลมเรามากินน้ำที่ผสมหญ้าหวานดีกว่าไหมเขาเรียกอาหารทางเลือกทำให้เรากินแล้วเราไม่ต้องรู้สึกผิดว่าวันนี้ฉันกินน้ำตาลไป24กรัมไหมอ๋อเรากินหญ้าหวานมันดูดซึมน้อยกว่าน้ำตาลทรายขาวนะอะไรประมาณนี้
อืม อืมอืมอืมอย่างน้อยเข้าไปคุณเป็นทางเลือกแล้วกัน
ใช่ค่ะ